Congratulations for Advantis Leo Thailand, the grand opening ceremony. แสดงความยินดีด้วยนะคะ และนี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ Advantis LEO Thailand เริ่มต้นของความสุขความสำเร็จกับที่นี่นะคะ ที่ทุกท่านค่ะจะได้อยู่กับพวกเราไปด้วยกันนะคะ
ต้องบอกว่าเรามีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มีโอกาสร่วมลงทุนกับ Advantis นะครับเพราะว่าอย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นว่า Advantis เนี่ย ไม่ใช่เป็นแค่ ทรี พี แอล หรือ Third Party Logistics Service Provider ที่มาจากประเทศศรีลังกา แต่จริงๆแล้วเขาเป็น Regional Player นะครับก็คือหมายความว่าเขาให้บริการในประเทศอื่นๆนอกเหนือจากศรีลังกามานานแล้วไม่ว่าจะเป็นอินเดียบังคลาเทศนะครับ เมียนมานะครับอินโดนีเซียนะครับและในอีกหลายๆประเทศนะครับเพราะฉะนั้นและการที่เขาไปเปิดในแต่ละประเทศเนี่ยก็เพราะว่าลูกค้าของเขาซึ่งเป็นบริษัทข้ามชาติเนี่ยเรียกให้เขาไปเปิดนะครับเพราะว่า สิ่งที่ลูกค้าส่วนใหญ่เจอก็คือว่าความท้าทายของเรื่องของโลจิสติกในภูมิภาคนี้เนี่ยมันยากกว่า การให้บริการในประเทศยุโรปหรือในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับหรือในประเทศญี่ปุ่นซึ่งก็บริษัทเหล่านี้ ก็มีอยู่ในประเทศเยอะแยะที่มาจากยุโรปจากอเมริกาจากญี่ปุ่นแต่พอมาเจอสภาพแวดล้อมอย่างประเทศไทยเมียนมากัมพูชาหรืออินโดนีเซียเนี่ยซึ่งมีความ ท้าทายมากเนี่ยเขาก็จะประสบปัญหาแต่ Advantis เนื่องจากมาจากบริษัทที่กำลังพัฒนาเขาจะรู้ว่าความยากในการทำธุรกิจเหล่านี้เป็นอย่างไรบ้างเขาถึงถูกเชิญจากบริษัทข้ามชาตินะให้ไปประเทศยากๆทั้งนั้นเพื่อไปแก้ปัญหาให้เขานะครับเพราะฉะนั้นการที่เขามาประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีฐานลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่อยากให้เขามาให้บริการอยู่แล้วนะครับ
ฐานลูกค้ากลุ่มอะไรบังกลาเทศใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นลูกค้าบริษัทข้ามชาติเลยอย่างลูกค้าที่เขาบริการอยู่อย่างเช่นเอ่อ
อ๋อ
Procter Gamble Unilever Procter Gamble ก็คือ พี แอนด์ จี นะเอ่อ Unilever หรือปุ๋ยเอ่อ Viking ชื่อชื่อบริษัทคือยาร่าตอนนี้ให้บริการแล้วเราไปให้บริการ in plant อยู่ในโรงงานเขาเลยอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเขาจะมีบริษัทข้ามชาติที่เป็นลูกค้าหลากหลายมากที่เอ่อเขาสามารถมาให้บริการขยายลูกฐานลูกค้าของเราของเขาในประเทศไทยแล้วก็ เมียนมาหรือกัมพูชาเพิ่มมากขึ้น
เท่ากับว่าวันนี้
นะครับ
LEO ก็จะมีพอร์ตในการ
ให้บริการลูกค้า
ให้บริการมากขึ้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างกี่กี่กี่เจ้าแล้ว
มากขึ้นเป็นลูกค้าบริษัทข้ามชาติ ตอนนี้ที่ที่เซ็นสัญญาแล้วมีสองเจ้านะครับเอ่อแล้วก็ในตอนนี้มีการขั้นตอนในการพูดคุยกันอยู่อีกหลายเจ้านะครับก็ค่อยๆนะครับเพราะธุรกิจเรื่องของ
กี่กี่ประเทศแล้วกี่ประเทศ
ทรี พี แอล เนี่ยมันละเอียดอ่อนอย่างที่บอกก็คือว่าต้องเป็น customize ต้องเข้าไป รับรู้ความต้องการของลูกค้าก่อนเสร็จแล้วก็มาดีไซน์ solution ให้เขา
คือ margin ก็จะสูงกว่าปกติ
สูงขึ้น อ่า margin จะสูงกว่าก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
เราคาดหวังกันบ้างครับ กับการทำรายได้กำไรกับตัวนี้
ก็ ปีนี้น่าจะปิดอยู่ที่ประมาณเอ่อสามสิบ ล้านนะครับรายได้นะครับ แต่อาจจะไม่กำไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการ set up ทุกอย่างอย่าง warehouse เนี่ยเราก็เซ็นสัญญาไป สองสาม เดือนยังไม่มีลูกค้า แต่ธุรกิจของเรื่อง warehouse logistics center เนี่ย ไม่ลงทุนมี logistics center มี warehouse ให้ลูกค้าเห็นเขาไม่เซ็นหรอกเขาก็จะถามว่า warehouse คุณอยู่ไหน ขอมาดู เพราะการจะใช้ warehouse เนี่ยเขาต้องมาตรวจเอ้ยสะอาดเพียงพอไหมมีระบบ security ไหม การทำงานใน warehouse ของคุณเป็นอย่างไรดังนั้นเราก็ต้องลงทุนไม่มีลูกค้าก็ไม่เป็นไร แต่นี่คือการลงทุนระยะยาวที่เราต้องทำนะครับ ปีหน้าเราตั้งไว้ หกสิบ ล้าน แต่ภายใน ห้า ปีเราตั้งไว้ สองร้อย ล้านนะครับ
พูดถึงการลงทุนตอนนี้เราร่วมทุนยังไงบ้างและมีการแบ่งสัดส่วนการหุ้นยังไงบ้างครับ
ก็เรา เราถือสี่สิบเก้า เขาก็ถือ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็มีเอ่อ partner คนไทยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆครับผม
จุดคุ้มทุนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวนี้
คุ้มทุนเนี่ยเอ่อภายในปีที่สองเอ่อน่าจะกำไรละ ปีที่สองไปปลายปีนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าปีที่สามเนี่ยก็คือกำไรแน่นอนครับผม
อันนี้ก็คือว่ารายได้จะเข้ามาภายในปีหน้านี่ไหม
ปีปีเนี้ย
ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
ปีนี้เอ่อเราจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ปีนี้อาจจะนิดหน่อยแต่ปีหน้าทั้งปีเข้าแน่นอนครับผม
ก็จะลากไปถึงว่า คิว สี่ ปีนี้เนี่ยมันจะเป็นไงบ้างครับสำหรับลีโอ
ปีนี้เนี่ยถ้าทุกคนตามข่าวผมนะครับเอ่อผมก็จะบอกว่ามันมีธุรกิจใหม่ๆ ที่เราโอ้โห work กันมาทั้งปีอย่างยาวนานเช่น ธุรกิจขายทุเรียนก็หนึ่งตู้ออกไปแล้วนะครับ work กันมานานมากนะครับการขนส่งทางรางนะครับที่เขา work กันมานานก็ มาแล้วนะครับเริ่มจากลาวมาแหลมฉบังส่งออกกำลังจะมีอีกหนึ่งขบวนมาจากรัสเซียมาจีนแล้วก็มาประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้น แล้วเรากำลังคุยกับผู้ประกอบการขนส่งทางรางอีกรายหนึ่งซึ่งก็จะมีงานเข้ามาให้เราเพราะฉะนั้น quarter สี่ปีนี้เราจะมีรายได้ธุรกิจใหม่ๆ non logistic non freight เข้ามาเสริมเพิ่มเติมให้กับธุรกิจ freight ของเราก็ผมเชื่อว่า นักลงทุนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตั้งแต่ไตรมาสสี่ปีนี้ไปจนถึงปีหน้าอย่างแน่นอน นะครับ
แต่มันจะ